สวัสดีครับ ครับ วันนี้กับข้าวเย็นทำก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้วครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่เครื่องต้มตุ๋นก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยครับ ตามด้วยนี่เลยครับ น้ำกระเทียมดอง พอใส่น้ำกระเทียมดองเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เป็นน้ำซุปสำเร็จรูปครับ หาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปครับ อร่อยมากครับ รสนี้เพิ่มความนัว มาเร็วไวเลยครับ มานะครับ น้ำเดือดแล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ ผงชูรสป่าของผมนี่เองครับ แล้วก็ใส่โครงไก่ครับ สองโครงสับเรียบร้อย ลงไปต้มในน้ำซุปเลยครับ ใส่โครงไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอน้ำเดือดสักพักครับ ระหว่างนี้เราก็มาทำนี่ครับ ตำถั่วลิสงครับ ใหม่ๆ เลยครับ คั่วใหม่ๆ
300 ก็มี
หอมๆ เลยครับ เอาไว้โรยหน้าครับ แซ่บแน่ ใส่น้ำแข็งตัดลงไปหน่อยครับ ให้โครงไก่ในน้ำซุปของเราเปื่อยไวๆ ครับ นี่ ตัดภาพมาอีกทีแล้วก็มาถึงนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำก๋วยเตี๋ยวคือการกินก๋วยเตี๋ยวนี่เองครับ นี่ครับ มีพริกจี่ด้วยครับ กินกับกะปิ อร่อยๆ เลยครับ น่ากินไหมครับก๋วยเตี๋ยวผม ใครผ่านเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ